สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้จะชวนมาทำยำถั่วพูอร่อยๆค่ะ ถั่วพูใช้ประมาณ 15 ฝัก นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะนำหม้อใส่น้ำตั้งไฟค่ะ พอเดือดแล้วก็นำหมูลงไปลวกนะ ตามด้วยกุ้งนะคะ กุ้ง 6-7 ตัว แล้วก็หมูสับ 150 กรัมค่ะ ใส่ถั่วพูลงไปลวกค่ะ ลวกแค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่ลวกนานนะ เพราะว่าถั่วพูสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นนะคะ แช่ในน้ำเย็นค่ะ ทีนี้ก็มาปรุงน้ำยำกะทิพริกเผากันค่ะ สูตรของปู้นะคะ ถ้าเผื่อทำจานไซส์ เล็กนะคะ ที่เขาขายตามร้านอาหารนะ ก็จะใช้เป็นอัตราส่วน 40 40 40 ค่ะ ก็คือน้ำพริกเผานะคะ 40 กรัม หัวกะทิข้นๆนะคะ 40 ml แล้วก็น้ำยำสูตรมาตรฐานค่ะ 40 ml ในคลิปนี้นะคะ ปู้ทำจานใหญ่นะ เพราะฉะนั้นปู้จะทำเบิ้ล2สูตรนะคะ แล้วก็สูตรน้ำยำนะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ คนน้ำยำผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่ถั่วพูลงไปนะคะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นปู้ก็จะใส่หอมแขกซอยนะคะ ครึ่งหัวนะคะ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะ ใครชอบหอมแดงก็ใส่หอมแดงไปนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงคั่วบดหยาบ 60 กรัม เคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวหอมแดงเจียวค่ะ ใส่ไปบางส่วนนะ แล้วก็เก็บบางส่วนเอาไว้โรยหน้าด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยกุ้งค่ะ ปู้ใช้กุ้ง 6-7 ตัวนะคะ เคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ชิมนะคะ นี่ขนาดลืมใส่มะพร้าวคั่วนะ อร่อยมากๆเลย จัดเสิร์ฟจานใหญ่นะคะ ปู้ต้มไข่ต้มนะคะ 4 ฟองนะคะ ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าตามยาว วางเรียงรอไว้ในจานเลยค่ะ จากนั้นก็ตักยำถั่วพูของเรานะคะ ลงไปเลย ทีนี้นะคะก็เอาตัวกุ้งนะคะ วางเรียงนะคะ ข้างบนค่ะ ให้สวยงามนะ แล้วก็โรยด้วยหอมแดงเจียวข้างบนอีกทีนึงค่ะ จริงๆถ้าเผื่อมีพริกทอดนะคะ ก็ดีเลย แต่ว่า วันนี้ปู้รีบนะคะ ปู้ทำไม่ทันนะ ก็เลยไม่ได้ทอดพริกแห้งนะคะ ขอบอกว่ายำถั่วพูจานนี้นะคะ รสชาติจัดจ้านเข้มข้นอร่อยกลมกล่อมลงตัวมากๆเลยค่ะ ปู้ทำเมนูนี้ทีไรนะ ก็จะได้รับการชื่นชมล้นหลามนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ